3 2 1
แบบเซ็ง
อ้ายเป็นหยังคือหน้าบูดเนี่ย
เบิ่งดูนี่ ตัวเบิ่งคอมเมนต์ดูนี่อ้ายร้องเพลงเจ้าของแท้ๆนี่เอ้า เขายังคิดว่าอ้ายร้องเพลงโตแล้วแม่นว่าก็แล้ว แล้วแม่นว่า 1.2 ก็แล้วอ้ายนี่ยังว่าอ้ายร้องเพลงโตอยู่นี่เป็นโตปลอมเซยอยู่
ตัวปลอมอู้อ้ายเบิ่งของผมนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อิหยังอะ เอ้า
นั่น คักกว่าตัวปลอมอีก ร้องเพลงผู้อื่นดังร้องเพลงเจ้าของบ่เคยดัง ดังแต่นำเพลงคนอื่น
เป็นตาหน่ายเนาะเฮ็ดจั่งใดวะเฮา อ้ายคือเซ็งแต่ว่า
ผมรู้แล้ว ฟีตแม่งเลย
ฟีตเลยวะร้องนำกันเลย
ร้องกัน
เอาบ่เฮา
น่าสนใจ